รูปแบบของพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็มีความคมชัดที่ต่างกันนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความคมกว่าเห็นไหมครับ ความคม เหมือนเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีลักษณะที่มีความเก่านะครับ อันนี้ก็ ดูเหมือนแบบมีความคมชัดนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความคมชัดที่มากขึ้นนะครับมากขึ้นเลยนะครับ รวมถึงผิวเหรียญนะก็มีความเรียบตึงนะครับ สวยงามนะครับ พื้นเหรียญนี้มีความเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของพิมพ์เนี่ยนะครับ ในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีความคมชัดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับความคมชัด ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับก็ ลักษณะเหมือนมีการใช้งานมานะครับ ก็มีลักษณะดูตื้นๆหน่อยนะครับ แต่ก็มีความสวยงามนะครับ เป็นความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ